ไม่ใช่เกิดมาเล่นไม่ใช่เกิดมาเพื่อความรักความใคร่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต่างๆแต่เพียงเท่านี้ถ้าบุคคลใดเกิดมาเพื่อผูกพันอยู่กับสิ่งเหล่านี้โดยส่วนเดียวแล้วชีวิตของผู้นั้นก็เป็นเหมือนไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าใครๆก็ย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่า การมะคุณทั้งห้านั้นเป็นของไม่เที่ยงไม่ยย่งยืนแม้ว่าใครจะผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นเท่าไรมันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นแก่นเป็นสารเพราะบรรดารูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสทั้งหลายมันก็มีอยู่ในตัวนี้หมดแล้วไม่ใช่มีแต่ภายนอกนั้นรูปก็ได้แก่รูปร่างกายทุกส่วนนี่เสียงอันนี้เสียงคำพูดคำจาต่างๆนี่ เนี่ยมันก็มีอยู่ในนี้นี่กลิ่นอย่างนี้นะมันก็มีอยู่ในนี้ในกายนี่รสก็มีอยู่นี้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็มีอยู่ในนี้เราคิดดูจะมีอยู่ที่ไหนล่ะมันมีอยู่ในนี้แล้วทีนี้เมื่อเราเพ่งดูในนี้เห็นว่ามันไม่เที่ยงไม่สดสวยงดงามอะไรเลยอย่างนี้เมื่อมันเห็น รูปอันนี้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนไม่สวยไม่งามแล้วรูปอื่นมันก็ไม่สวยไม่งามเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันเสียงกลิ่นรสก็ดีสัมผัสทั้งหลายก็เหมือนกันเมื่อเห็นในนี้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนอะไรแล้วภายนอกนู่นมันก็ไม่เที่ยงไม่ยังยืนเหมือนกันเมื่อเห็นในนี้ว่าไม่เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจอะไรเลยอย่างนี้นะมันก็ต้องเห็นสิ่งภายนอกนั้นไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจเหมือนกันนะ แต่ว่าทำอย่างไรได้ในไหนมันก็ได้เกิดมาแล้วได้มาอาศัยอยู่ขันห้านี่แล้วจะฆ่าตัวตายเสียอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องกัเป็นกรรมเป็นเวร <Yeah. S 1> เมื่อบุคคลมารู้อย่างนี้แล้วก็ต้องพี่นายเห็นว่าการที่เราได้ขันห้าอันเป็นรูปร่างของมนุษย์มานี่นะ <Yeah. S 1> บุญกรรมตกแต่งให้มา เพื่อให้เราได้สร้างบุญบาร,รมีเพิ่มเติมของเก่าให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับจนกลัวมันจะเต็มบริบูรณ์คนเราเนี่ยถ้าบุญถ้าสั่งสมบุญไม่เต็มบริบูรณ์ตราบใดแล้วก็จะไม่ยุดสี่ลงได้เลยการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้นะก็จะต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้ร่ำไปอยู่นั่นหลยเรียกว่าเรา ท่องเที่ยวเกิดมาเพื่อสร้างบุญบาร,รมีเพื่อให้มันเต็มแต่ว่าบางคนก็ลืมตัวแบบนี้นะตนเกิดมาแล้วนึกไม่ได้เลยว่าตนเกิดมาสร้างบุญบาร,รมีนึกไม่ได้ก็เลยเมาอยู่กับโลกอันนี้ไปโดยส่วนเดียวดังที่เราเห็นกันอยู่นะบางคนนะไม่ได้สนใจในการบุญการกุศลอะไรเลย ไม่สนใจในการที่จะละความทั่วทำความดีอะไรก็อยู่ไปกินไปตามยะถากรรมอย่างนั้นมีอยู่ถมไปเนี่ยเรียกว่าคนเรามันลืมตัวนะมันลืมเหตุปัจจัยของชีวิตมืดแปดด้านเอาจริงๆไม่รู้ว่าตนเกิดมาเพื่ออะไรไม่รู้จุดประสงค์เลยอนั่นแหละที่พูดที่ เคยมีสติสมบัติเนี้ยเคยมีศรัทธามั่นในบุญในกุศลมาแต่าชาติก่อนนู้นพอเกิดมาชาตินี้บุญเก่าเนะั่นแหละมันมามันมาเตือนใจให้ระลึกได้ให้ระลึกว่าเออนี่เราเกิดมานี่เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบาร,รมีเออบุญบาร,รมีที่เราทํามานะั้นมันยังไม่เต็มมันยังน้อยอยู่ จำเป็นที่เราจะต้องพยายามสร้างบุญบารมีให้มันมากที่สุดในชีวิตของเราแล้วก็นในขณะเดียวกันสนะิ่งใดเป็นบาปเป็นโทษเราจะพยายามละเว้นให้มันหมดไปเลยอย่าไม่สะสมมันไว้ขึ้นชีวบาปเพราะมันก่อให้เกิดทุกข์อันผูใ้ใดมาระลึกถึงตัวเองได้อย่างนี้น่าว่าโชคดีแล้วกินนะน่าว่าเป็นคนมีมงคล อยู่ในตนมากมายทีเดียวเลยเพราะว่าผู้นั้นจะได้พยายามสั่งสมบุญกุศลให้มากขึ้นในตนของตนในเวลาที่มีชีวิตเป็นอยู่เนี่ยเพราะว่าชีวิตของคนเราในยุคนี้สมัยนี้มันน้อยเหลือเกินนะถ้าใครไม่รีบเร่งทำความดีไม่รีบเร่งละความชั่วแล้วก็จะไม่ได้ทำเลย พอจะอ้างโน้อนอ้างนี้อยู่อย่างนี้แล้วก็ไฟปฟไปหน่อหนึ่งความตายมาถึงแล้วก็แล้วเลยไม่ได้สั่งสมบุญกุศลแล้วไม่ได้ละความชั่วความชั่วมีอยู่ในใจอย่างไรมันก็ติดสอยห้อยตามก่อทุกข์ให้ไปในชาติหน้าต่อไปอีกได้อย่างนี้แหละมันจึงน่าเสียดายนะคนเราถ้าหากว่าเป็นอย่างว่านี่นะผู้ได้รู้ตัวได้แล้วอย่างนี้มาสำรวจกวดดูตนของตนน่ะ เมื่อไ่เห็นว่าความชั่วอันใดมีอยู่ในจิตสันดานของตนอย่างนี้แล้วก็เทียนไม่ยามละให้มันหมดไปสิ้นไปจาก,กจิตใจให้ได้นี่นะว่าเป็นวาสนาของผู้นั้นเลยผู้นั้นเกิดมาเพื่อชำระล้างตัวเองที่ตกก็ปลกมัวหมองมาแต่ชาติก่อนนู้นให้เป็นคนสะอาดสะอ้าน นี่ยแหละเราเอาพระธรรมคำสอนของพระเจ้านี่เป็นน้ําสําหรับล้างกิเลสอันมันทําให้ตนเองมัวหมองมานั่นนะเช่นอย่างเอาทานการให้การบริจาคนี่เป็นการเป็นน้ําสําหรับล้างความโลภความสนีหวงแหนต่างออกไปจากกิจใจเอาศีหลหรือเมตตากรุณาธรรมนี่เป็นน้ําสําหรับล้างความโกรธความเมตตา ต่างให้ออกไปจากจ,จิตใจนี่ไอความโกรธความไม่ยาวาวต่างๆหัวนี่บุคคลจะไปเอาสิ่งอื่นมาล้างนะมันไม่ได้นะไม่ได้มันไม่ออกนะมันไม่ยอมออกจากจ,จิตใจเลยถ้าไปเอาสิ่งอื่นจะไปเอามนุกนคาถาอันวิเศษใดในโลกนี่ก็ตามลยมาสาธยายมาบริกรรมเท่าไรนี่ความโกรธมันหาได้เบาบางไหม เพราะว่ามันคนละเรื่องกันอย่างนั้นก็ควรพากันเข้าใจเนื้อหาแห่งความโกรธให้ได้ความโกรธนี่มันหมายความว่าไงเนื้อในใจความนะความโกรธนี่ก็คือคือจิตใจที่ปราศจ,จากเมตตานั่นเองปราศจ,จากความรักให้เอ็นดูนั่นเลยความโกรธนี่ ก็หมายเอาความที่จิตใจหวังก่อความพินาศให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือว่าสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งนั่นแหละเรียกว่าความโกรธนี่เนื้อในใจเคอะความเห่ืความ,าวามโกรธนะมันเป็นอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจมันมันมีความมุ่งหมายอยู่อย่างเนี้ยเราจะไปเอาคาถาอาคมอื่นมาสาธยายกําจัดมันจะไปได้อย่างไงอ่ะนั่นแหละ มันก็ต้องเอาความเอ็นดูกรุณานี่แหละมาลบล้างกันเนะมาน้มจิตใจลงเครือความเอ็นดูสงสารในฐานที่เกิดมาแล้วเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเรียกว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะไม่ใช่ว่าเป็นผู้วิเศษมีชีวิตยั่งยืนอะไรเราเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายฉันใดคนอื่นก็ แกเสียตายเหมือนกันนะไม่มีใครจะยั่งยืนอยู่ในโลกนี้ได้ตลอดไปเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะไปเบียดเบียนเขาจะไปทำลายล่าชีวิตเขาหรือไม่ก็ตามอะรูปร่างอันนี้มันก็ถึงเวลามันแตกดับมันก็แตกแตกดับไปเองมันเลยเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องดำรีที่จะไปทำลายร่างหานร,รูปร่างของใครตัวใครในโลกนี้เลยไม่จำเป็นนะ เพราะว่ามันมันมันจะแตกจะดับของมันอยู่แล้วนี่ไม่จำเป็นต้องไปทําลายล่างมันเลยเพราะถ้าผู้ใดไปคิดทําลายล่างอย่างว่าน,นี่มันก็เป็นกรรมเนวนเวรตามสนองให้เป็นทุกข์ไม่รู้จบรู้สิน้นนี่มันต้องพี่นาะเห็นอย่างนี้มันถึงบรรเทาความโกรธความมายาบอดรงได้คนเรานะ่ะอันนี้แหละนะว่าเป็นน้ําอันสกิิที่สุดเลยเออน้ำเมตตาน้ำกรุณา นี่อันนี้เป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ทีเดียวในพระพุทธศาสนานี่นะดังนั้นนะทุกคนต้องดื่มต้องพยายามดื่มน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ในใจไม่ใช่ดื่มไว้ในร่างกายนะดื่มไว้ในใจนั่นแหละน้อมเข้าไปสู่จิตใจให้ได้ไม่ใช่ว่าเพียลไดจำเอาตัวหนังสือไว้ได้เท่านั้นแล้วนึกว่าตนมีเมตตาทมอยู่ในใจแล้วไม่ใช่ เพียงแค่นั้นหนึ่งไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่นักต่อเมื่อเราโน้มเอาคำว่าเมตตาทำอันนี้เข้าไปถึงจิตใจจริงๆในใจของตนนั่นนะคิดมุ่งหวังว่าที่จะพยายามทำตนให้เป็นสุขและจะช่วยผู้อื่นให้เป็นสุขเหมือนกันเท่าที่จะช่วยได้ ในใจนั้นไม่คิดที่จะทําลายล้างผ่านใครให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเลยแม้ใครจะแสดงตนเป็นศัตรูต่อตอนก็ช่างความเป็นพู้ตั้งใจไวอออไ้อย่างนี้เสมอเสมอไปอย่างนี้แหละความโกรธความพยาบาทมันถึงเบาบางไปจากกิจใจได้ใจก็จึงสงบแน่วแน่ถ้าว่าใครยังสะสมกิเลสเหล่านี้วใ,ในใจเนอะใจนั้นสงบไม่ได้เลย มันจะต้องฟุ่งซ่านเลื่อนลอยอยู่นั่นแหละเพราะกิเลสนี่มันไม่ยอมให้ใจสงบนะลักษณะของกิเลสมี่ต่มันปั่นใจให้ฟุ่งซ่านเลื่อนลอยไปอยู่อย่างนั้นอันนี้เป็นลักษณะของกิเลสอีกอีกลักษณะหนึ่งก็ทําใจให้เศร้าหมองขุนมัวนั่นหละคนเรานี่ถ้า,าว่าจิตใจเศร้าหมองขุนมัวแล้วไม่มีความสุขเลย ใจิตใจเศร้าหมองขุนมัวแล้วหน้าตาก็มนหมองไม่พองใสไม่เบิกบานเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากายกับจิตมันเนื่องกันเมื่อจิตมันหมุนไปอย่างไรมันมีลักษณะอาการอย่างไรมันก็ทําให้ร่างกายนี้เปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะของจิตนั้นได้เพราะว่าจิตนั้นมันมีมันมีอํานาจเหนือร่างกายนี้เอมันเป็นอย่างนั้น แม้ความหลงก็เหมือนกันนะเราก็ต้องเอาน้ำคือสติสัมปชัญญะนี่แหละเป็นน้ำสำหรับล้างความหลงให้ได้ความหลงในที่นี้เนื้อในใจความแห่งความหลงก็หมายความว่ามันระลึกถึงเรื่องนั้นไม่ได้เลยหรือว่าระลึกได้แต่ว่าระลึกไปในทางที่ผิดเข้าใจผิดไปในเรื่องนั้น โดยสำคัญว่าที่ตนเข้าใจนั้นเป็น,เป,นเป็นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่แล้วไม่ใช่มันถูกต้องมันเป็นทางไปสู่ทุกข์อย่างนี้นะท่านจึงเรียกออหลงนั่นแหละถ้าพูดกันอยากให้ชัดๆตรงไปอีกก็ก็หลงยินดีหลงยินร้ายอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสทัส้งส่างในโลกนี้นะอันนี้เราเรียกว่ามันได้ความชัดเลยคําว่าความหลงนี่นะ เพราะว่าเมื่อบุคคลหายหลงแล้วนะจะมองเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสเคื่องสัมผัสนี่ไม่เป็นสิ่งที่น่ายินดียินร้ายอะไรเลยเพราะว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วมันแปรปวนมันแตกมันดับไปไม่ไม่ใช่ของใครไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลยไม่ได้อะไรถึงแม่บุคคลใดจะส่งใจไปผูกไปพันไว้ ด้วยความยินดีก็ตามยินร้ายก็ช่างผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้ของเหล่านั้นเลยนี่เพราะเหตุนั่นแหละเมื่อหายหลงแล้วมันยังเกิดความรู้ความเห็นอย่างนี้ขึ้นมาแทนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมันแท้รูปเสียงกลิน่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆดังกล่าวมาเป็นอย่างนั้นต้องศึกษาให้รู้ ความจริงน่จิตใจของคนเรามันคล้องอยู่ในกรรมคุณทั้งห้านี่แหละอย่าไปอย่างอื่นใดเลยแม้จะเป็นนักบวชก็ช่างนะหลีกออกจากกรรมมคุณทางกายมาแล้วแต่จใจนั้นสิมันยังไปผูกพันอยู่นี่ต้องเพ่งดูตัวเองให้มันเห็นนักบวชทั้งหลายนะหรือว่าผู้ครองเรือนทั้งหลายก็เหมือนกันนะ ไปเพ่งอยู่แต่ความพอใจในกามคุณจนเกินขอบเขตอันเป็นเหตุให้ได้ร่วงสินข้อที่สามที่ว่ากามเมสงวิชาจารย์ไอเช่นนี้มันก็โกให้เกิดบาปอากุศลนี่บุคคลผู้เพิดเพลินในกามคุณเกินขอบเขตจะเป็นผู้คลองเลือนก็ดีมันก็นำทุกนำโทษมาให้แต่ถ้ารู้จักพอดี ไม่ไม่ให้ร่วงศินข้อพุทธบัญญัติต่งางวมานั้นมันก็ไม่เกิดโทษเกิดทุกข์อย่างหยาบคายร้ายกาศแต่มันก็ต้องให้เกิดโทษเกิดทุกข์อในการเพียวเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารอันนี้แต่มันไม่ถึงกับไปให้เกิดทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นหมายความว่าอย่างนั้น โทษแห่งกามคุณนี่นะคนจากทุกชนิดหนึ่งมันก็ไปติดอยู่ในทุกขอีกชนิดหนึ่งนี่มันต้องใช้ปัญญาคิดไข้ควรให้มันเห็นผู้ครองเรือทั้งหลายถ้าพิยานะเห็นอย่างนี้แล้วก็จะไม่หมกมุ่นอยู่ในกามคุณโดยส่วนเดียวจะหาหนทางสั่งสมบูรณ์กุศลฝึกผลกายวาจาใจงสนให้บริสุทธิ์จากบาปโทษบนทินต่าง หมายความว่าผู้นั้นตื่นตัวได้หายหลงและจะจะไม่ยึดถือเอาบาปเอาโทษทั้งหลายติดตัวไปเลยแม้ว่าจะต้องเกิดอีกในโลกหน้าต่อไปก็จะไม่หาบเอาบาปเอาอาคุณต่างต่างติดตัวไปจะเอาแต่บุญแต่คุณนี่แหละเป็นญาณภาหานะรองรับดวงเทดานี้ไปสู่โลกหน้ามันถึงจะมีความสุขได้ นี่ผู้ไม่หลงไม่เมาเอาผู้ตื่นตัวมันก็ต้องเป็นเช่นนี้แหละผู้ผู้ไม่หลงก็หมายความว่ารู้ได้เลยว่าจิตใจของบุตุชนคนเรานี่นะมันมีทั้งดีทั้งชั่วหมักหมมอยู่ในใจนี้